สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ขอนำเสนอ พระสังกัจจายน์หลวงปู่สุขธัมมโชโต ปลุกเสกที่วัดชิโนรสสาราม กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช 2512 นะครับ ซึ่งในพิธีปลุกเสกวัดชิโนรสสารามนี้ก็มีการจัดสร้างด้วยกันอยู่หลากหลายพิมพ์นะครับ แต่วันนี้จะขอหยิบยกนะครับพิมพ์ของพระสังกัจจายน์มาเสนอมาชี้ตำหนินะครับ พูดกันตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับ พระสังกัจจายน์ชุดที่ท่านกำลังได้รับชมอยู่นี้นะครับ ก็เป็นพระที่ทำเลียนแบบทำเก๊กขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ทันหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ ผมในปัจจุบันนี้ก็มีงานฝีมือออกมาแล้วนะครับ อย่างไรก็ระมัดระวังในการเช่าหานะครับ กับผมก็จะได้นำจุดตำหนินะครับที่พอที่จะสังเกตได้นะครับ ระหว่างพระที่แท้กับพระที่ทำเลียนแบบมานะครับ เดี๋ยวจะให้ชี้จุดตำหนิให้สังเกตดูได้บ้างนะครับ รูปภาพทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นพระแท้นะครับ จุดสังเกตนะครับ เราจะสังเกตอยู่ที่ 3 จุดใหญ่ๆนะครับ อันดับที่ 1 ก็คือใบหน้านะครับ หน้าของแท้เนี่ยจะเป็นหน้าที่กลมนะครับ หน้ากลมจะไม่แลบลิ้นนะครับ ภาพด้านล่างทางขวามือนะครับ เป็นพระไม่แท้นะครับ สังเกตดูลิ้นดูปากนะครับ จะมีแลบลิ้นออกมายาวกว่าพิมพ์แท้นะครับผม 3 จุดใหญ่ๆที่ต้องจำนะครับสำหรับพิมพ์นี้ พระแท้นะครับ ของแท้ไม่แลบลิ้นนะครับ แล้วก็ฐานขอบล่างจะบางกว่าของไม่แท้นะครับผม เม็ดประคำจะไม่ชัดนะครับ ถ้าของแท้จะเบลอแล้วก็จะไม่มีลูกกระดิ่ง นี่ก็คือหลักสังเกตใหญ่ๆนะครับสำหรับการแยกพิมพ์แยกบล็อกนะครับผมก็ลงเอาไว้เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลในการศึกษานะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ พระสังกัจจายน์ชิโนรสหลวงปู่สุขออกวัดชิโนรสสาราม กรุงเทพมหานครปี 12 นะครับ มีราคาเล่นกันอยู่หลักพันต้นๆนะครับ ถึงหลักพันกลาง ถ้าเกิดว่าพระองค์นั้นนะครับมีโค้ดตอกใต้ฐานนะครับ ก็จะมีราคาเล่นกันที่หลักพันกลางๆ ถึงหลักพันปลายนะครับ โค้ดก็ตอกคำว่าชลนะครับ ย่อมาจากชิโนรส นะครับผมวันนี้ก็เลยได้โอกาสนำสังกัจจายน์หลวงปู่สุขมาลงเอาไว้ในช่อง YouTube ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม ทางช่อง YouTube ของศรีธนญชัยให้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าโอกาสหน้ามีวัตถุมงคลรุ่นต่างๆนะครับของหลวงปู่สุข หรือของพระเกจิคณาจารย์ต่างๆก็จะได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ